สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ดองบี้7000 เป็น EP ที่ 20 เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตารางลงคลิปใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นการ 1 วันลง 2 คลิปนะครับก็จะวันนี้ก็จะมี ซีรีส์ดองบี้7000 1คลิปนะครับผมซึ่งก็คือคลิปนี้แล้วก็ อีกคลิปหนึ่งก็คงจะเป็นซีรีส์ดีเก่ากลับมาปั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ไม่น่าจะดองคลิปแล้วนะครับผมก็ผมจะทำวันละ2คลิปแล้วก็ลงทั้ง2คลิปเลยนะครับผมถ้า วันไหนทำไม่ทันก็คงจะได้เห็นแค่คลิปเดียวนะครับผมเพราะว่า ผมขี้เกียจนะครับผมโอเคครับผมก็ หัวข้อหลักๆในคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมซึ่งในตอนนี้ ตู้กาชานะครับผมไม่มีตู้ rate up หรืออะไรเลยนะครับผมซึ่งผมจะลอง หย่อนตู้เกียร์200แล้วก็ตู้กบอีก200นะครับผม ซึ่งก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้กบชมพูหรือว่ากบ9ดาวหรือเปล่าถ้าได้แบบ กบ9ดาวมานี่แบบเตรียมตัวเลยนะครับผมลูเดียส9ดาว max นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ ขาดน้ำยาไหวพริบอีก27อันเดี๋ยวผมคงจะ ไป หาไปฟาร์มกันนะครับผมโอเคครับผมก็เรามาลองหย่อนดูกันเลยนะครับว่า ตู้เกียร์หรือตู้กบเอาอะไรก่อนดีเอ่ยเอาตู้เกียร์ก่อนละกันนะครับผมรู้สึกว่าตู้เกียร์น่าจะเกลียร์นั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับ ID นี้เดือนนี้ใช้ทั้งหมด400 ruby เลยนะครับผมเท่ากับแบบหามาทั้งเดือนเลยนะครับผม โอเคครับมาดูกันว่าจะเกียร์อุ้ยก็ได้อยู่นะครับผมได้เป็นเกียร์8ดาวมาเป็น ร่มคล่องตัวลีโอนาร์ดนั่นเองนะครับผม ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดเท่าไหร่นะครับผม เราลงเตรียม ขอแบบเกียร์โคลาโบสักชิ้นได้ไหมเอ่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ อีกกี่รอบได้กาชา point เอ่ยโอ้โห โอเคครับเรามาลองหย่อนตู้กบกันดูสักรอบขอแบบ กบ9ดาวเลยได้หรือเปล่าเอ่ยแบบ จะได้ตรึงๆนะครับผม เอาแบบตรึงๆเลยนะครับ ไอดีนี้ผมมีตัวว่องไวหรือเปล่าน่าจะมีแค่แซลลี่รถเข็นใช่ไหม โอ้โห กบ hyper ก็ได้ โอ้โห โอ้โห โลโลโล อีกสักรอบแล้วกันนะครับผม โอ้แบบมันเกินไปนะครับผมแบบกบดำ2ตัวผมแบบ อยากได้กบ hyper ไม่ก็9ดาวนะครับผมแบบโลภอะครับแบบขอกบ9ดาวสักตัวก็ได้นะครับผม โอ้ย โอ้โห เหมือนไม่ใช่ดวงไม่ใช่วันของผมนะครับ โอเคครับก็ จุกจุก อิ่มอิ่มแบบจุกจุกนะครับผมแบบได้แค่กบ hyper แค่ตัวเดียวเองนะครับแบบมันเกินไปหรือเปล่า เอาไงดีเอ่ย600 ruby แล้วนะ600 ruby แล้วนะ จะเอาไงดีเอ่ย เกียร์รอบนี้ ผมว่าเกียร์ไม่น่าเปิดต่อ ผมคิดว่าถ้าเกียร์ถ้าเราเปิดต่อนี่ อาจจะซวยนะครับผม สายว่องไวทีมผมมีตัวอะไรมั่งอ่ะ ก็ในทีมก็มีแค่แบบรถเข็นอะ เพราะฉะนั้นก็คงเดี๋ยวใส่ให้รถเข็นนะครับผม แล้วก็สลับออฟเป็นพลังชีวิต หรือเปล่า หรือปล่อยตัวไวดีอ่ะ แบบยังไงตัวมันก็ยืนไกลอยู่แล้วนะครับผม พลังโจมตีไปเลยครับ แบบจุกๆแรงๆนะครับผม แบบโจมตีสัก10 ล้านอะไรอย่างงี้นะครับผม โอ้พลังชีวิตไม่เอา เอาเป็น ขอแบบ พลังโจมตีนะครับผม พลังโจมตี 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 แล้วมันจะไปตันค่าที่เท่าไหร่ 310ไหม เราต้องลอง วันนี้วันอังคารด้วยสิ มันไม่ใช่วันแบบตีบวกเกียร์นะครับผม เดี๋ยวมันจะเปลืองเกียร์เกินไป ขอยังไม่ตีบวกแล้วกันนะครับ ขอเก็บไว้ก่อนสำหรับร่มคล่องตัวเลียวนาร์ดนะครับ คือผมขออีกสัก2รอบ ขอกบรอบนึงแล้วก็เกียร์รอบนึงนะครับแบบ มันไม่ใช่อ่ะ นี่ มาแล้วครับผม แบบนี้สิถึงใจนะครับผมถึงใจ โอ้ลูเดียส9ดาวแม่ครับ ติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับ ID นี้ ขอทำการล็อกไว้ก่อนครับผม เหลือแค่หาวัตถุดิบนะครับผมก็ 9 ดาวแม็กนะครับผม โอเคครับ ก็ขอเกียร์อีกสักรอบนึงละกันนะครับ สรุปแล้ว เดือนนี้ผมซัดไป 1,000 รูบี้เลยนะ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้โห แบบทุเรศเกินนะครับ รอบนี้แบบ 5 ดาวล้วน โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าเสียค่าโง่แล้วกันนะครับ ขอกบดำ3ตัว 3ตัว 3ตัว ไม่มีดวงจริงๆด้วยเรา โอ้โห แบบการลงทุนมีความเสี่ยง กบดำ8ตัว เดี๋ยวเดือนหน้าคงไม่น่าจะปั้นตัวอะไรนะครับ คงรอตู้โคลาโบนะครับผมแบบ รอดูว่าโคลาโบจะมีตัวชนสายพลังหรือเปล่า แล้วผมจะเปิดได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับผม โอเคครับผมก็ ต่อไปนะครับ เราไปทำอะไรดีเอ่ย ลูเดียส9ดาวแม็กนี่ ต้องไปหาน้ำยานะครับผม แต่ว่าน้ำยาผมแบบเพชรม่วงผมก็ไม่มีด้วยสิ ไอดีนี้ผมตีกิวเลตไปหรือยังเอ่ย กิวเลตตีไปแล้วด้วย โอเคครับก็ เดี๋ยวต้องไปรอฟาร์มวันเสาร์อาทิตย์เอาละกันนะครับผมซึ่งวันอังคารนี้ผมขึ้น56ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ขนนกผมเก็บไปใช้ในเดือน collabo นะครับผมแบบรอวิ่งนะครับทำ ทีม P100 ซึ่ง บาดีกาดี ID นี้ผมนะครับผมมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วเอ่ยพลังไม้ เดี๋ยวก็คงทำย้อนหลังหรือไม่ก็เอากบแดงยัดเอานะครับ ถ้าไม่นับ แดนมี3เอ็ดเวิร์ด1นะครับ หากลบออกไป4ตัวก็จะเหลือ87ตัวนะครับผมซึ่งขาดอีก เรามีร่าง Ultra 1ตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ขาดอีก13ตัวเดี๋ยวคงใช้กบยัดๆเอานะครับผมซึ่งวัตถุดิบ ID นี้มีหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวดองบี้ B2 ทำแน่นอนนะครับสำหรับบาดีกาดี P100 Max เพราะฉะนั้นเพราะว่า ID นั้นมีทั้งหมด90กว่าตัวแล้วนะครับผม โอเคครับก็ ต่อไปเราไปตะลุยกันใน stage ยากกันดีกว่านะครับผมเพราะว่า นั่นแหละครับ ไปตะลุย stage ยากกันดีกว่าเพราะว่าไม่มีเหตุผลนะครับผมซึ่งวันนี้ผมเล่นไปแล้ว2ต้า เพื่อจะเอาตั๋วกาชามา เอาตั๋วกาชามา สุ่มหาฟิตนะครับผมแบบ ID ไหนที่ไม่มีฟิตที่ผมแบบล่าทางเดือนจริงๆนะครับผม ID ไหนที่ได้ฟิตแล้วก็รูเดียสไปก็ สบายตัวนะครับผม โอเคครับก็สำหรับรอบนี้ถ้าผ่านได้ บอส พุ่มกับเราก็จะเป็น ถ้าเราผ่านได้ถ้าผมผ่านด่านนี้ได้นะผมสุ่มตู้กบอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม ของจริงอยู่แล้วนะครับของจริง ต้องการกบ hyper มากนะครับผมสำหรับตอนนี้เพื่อให้บอส CEO แม็กไปนะครับผม เราต้องปล่อยเลล่านะครับแล้วก็พึ่งเตียวหุยพับ buff สะท้อน ถ้าเตียวหุยตัวเดียวไม่พอเราก็ต้องใช้หลุยส์นะครับผมหลุยจากโตจุตีนั่นแหละนะครับ โอเคครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะครับผม ก็ขอให้ผ่านนะครับ อุยเลนบนเลนบนนะครับผมเลนบน เปิด auto ไปเลยแล้วกันนะครับผมขี้เกียจกดนะครับรอสลับเลนก็พอนะครับ เลนกลางครับผม แบบ นั่นแหละนะครับผม ไม่เป็นไรครับลองใหม่นะครับผมถือว่า ตาแรกเราตั้งอะไรไม่ดีเองนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้ใช้ buff สะท้อนผ่านได้อยู่นะครับผม ID นี้ผมเกือบผ่านอยู่นะตอนที่ผมเล่นแบบ ไอ้นี่นะครับผม บอสมาเลนกลางด้วยงั้นก็ขอย้ำเลนกลางนะครับผม ปล่อยตัวสะท้อน เลนล่าง โอเคครับมาเลนล่างเราปล่อยเพื่อนออกมาครับ แล้วก็ไปปล่อยเลนบนนะครับผมเพื่อให้ยันมอนไม่ให้เข้าบ้านนะครับผม แล้วก็รอดูบอสรอบต่อไปนะครับว่าจะมาเลนไหนแต่คงจะเป็นเลนบนนะครับผมนี่ใช่นะครับผม แบบ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ไม่ใช่มันนะครับผมถึงไม่ออกนะครับผม โอเคครับ อ๋อ pattern นะครับผม นึกออกแล้วครับ โอเคครับสำหรับเลนบนตอนนี้ก็ยันกันไว้ก่อนนะครับผม ยันเอาไว้นะครับ โอเคครับเลือดบอส 79 เปอร์ ก็ต้องพึ่งเตียวหุย buff สะท้อนนะครับ แล้วก็ไม่มี buff อมตะละบอสก็ skill ตูมตามตูมตามแล้วก็ตายกันนะครับผม ตอนนี้บอส <laughs> ผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้บอสก็ 38 เปอร์ครับผม ยังไงจังหวะนี้ถ้าผ่านผมสุ่มกบอีกรอบนึงเลยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ no risk no story นะครับผม หรือว่าไม่เสี่ยงก็ไม่มีเรื่องราวนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเสี่ยงนะครับผม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่า ซึ่งเหลือแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับผม21 21 21แล้ว21แล้ว21แล้ว หนูหนูเอาหน่อย หนูหนู หนูหนูจ๋า หนูหนูจ๋า หนูหนูจ๋าหนูหนูจ๋าหนูหนูจ๋า มาเลนกลางครับ จังหวะนี้ มาเลนกลาง 12 เปอร์ครับ 12 เปอร์ 12 เปอร์2เปอร์แล้วครับ2เปอร์แล้ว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 ยังไง2เปอร์เลนบนเลนบนปล่อยมอนเลนบนปล่อยมอนเลนบนครับปล่อยมอนสวยครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม นะครับก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ แบบก็นึกว่าจะยากกว่านี้โอ้โห โอเคครับผมก็ตอนนี้บอส CEO ของผมก็บวก 19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมคิดอยู่นะครับว่าไอทีนี้ผมจะเติมพาร์ทดีหรือเปล่า เพราะว่าซีซั่นนี้ผมชอบป้อมนะครับ แต่ว่า ก็อยากได้อยู่นะครับผม เอาไงดีอะ เอาไงดีเอ่ย มีกบชมพูด้วยนะ max เลยนะ มีตัวกาชาด้วยหาฟิต มีตัวกาชาไปหาฟิตด้วยนะครับ โคโลโบก็จะจบแล้วด้วย <laughs> เอาไงดีครับผมทุกคน เอาไงดีครับ ถ้าเติมพาร์ทผมจะได้เลือกเอาน้ำยาด้วยนะครับผม เป็นน้ำยา ไหวพริบนะครับ ซึ่งจะได้เอามาทำรูเดียสนั่นเองนะครับ น้ำยาไหวพริบ น้ำยาไหวพริบอยู่อันไหนเอ่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นธาตุนะครับ อันนี้เกียร์5ดาว อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเป็นรูน6ดาว เอาน้ำยา อ๋อนี่ไงครับผม ถ้าเราเติมพาร์ทเราก็จะได้น้ำยาอีก10ขวดนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ก็ คุ้มนะครับผมก็จะเป็น33เลยนะครับ ก็จะเหลืออีกแค่17เท่านั้นนะครับ ก็จะได้ รูเดียส9ดาว max ผมอยากรีบทำ max มากเลยอะ มีกบด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดกี่ตัวเอ่ย ด็อกเตอร์ลีโอนาร์ด2 3ตัวซะด้วยไม่พอนะครับผม อ๋อ ผมมีตัวว่องไว มีทรายอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามี stun หรือเปล่า มีใบนะครับผม โอเคครับก็ก่อนจากกัน ขอทำการ เติมพาร์ทแล้วกันนะครับผม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอทำการเติมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็รีเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขอโทษทุกคนนะครับที่ ID นี้ไม่ใช่สายฟรีนะครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละนะครับผม นั่นแหละนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการสนอง need ตัวเองแล้วกันนะครับผมแบบ โอเคครับ ก็มารับของกันเลยนะครับผมซึ่งก็ ขอรับของหลักๆกันก่อนนะครับ ซึ่งขนนก จำเป็นมากนะครับสำหรับ ID นี้ปลดผนึกธาตุ ธาตุไม้ผมมีเยอะแล้วนะสิ ขอเป็น แสงแสงแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเดือนหน้ามาเป็นธาตุมืด ไม่เป็นไรครับ รับของรับของ ซึ่งผมรู้สึกว่า part ปัจจุบันมันคุ้มกว่า part เมื่อก่อนที่ผมเคยเติมตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับผม แบบ บาดีกาดีใช้อะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้ บาดีกาดี งั้นก็ยังไม่เลือกแล้วกันนะครับผม ยกเลิก โอ้ยนี่ไงด็อกเตอร์ลีโอนาร์ด5ตัวครับผม คัมภีร์ลีค่า ขนนก แล้วก็ตัวจุติ ตัวจุติผมขอเลือกเป็นลำนำแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตัวอื่นสามารถหาได้อยู่ เซรีน่า เซรีน่าอะไรล่ะ เชลีน่านะครับผม โอเคครับ ตัวกระชายอีก6ใบ หินปลุกพลังนะครับผม แล้วก็เขี้ยวครับ อุ้ยด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดอีก5ตัว ผมว่าคุ้มนะเนี่ย รูบี้อีก80ครับ อันนี้หีบวัสดุ โอเคครับ เราก็เลือก น้ำยาพลัง <laughs> หยอกเล่นนะครับผมก็คงต้องเลือกเป็น น้ำยาไหวพริบนั่นแหละนะครับผม เพราะว่าเราต้องการทำรูเดียส อันนี้ศักยภาพขอเลือกเป็นโจมตีแล้วกันนะครับผม เอาไปยัดให้รูเดียสนะครับ 50 อัน ขนนก แล้วก็กบดำ แล้วก็กบชูพรมนะครับผม กบชมพู่ แล้วก็ป้อมนะครับ อื่นๆเดี๋ยวค่อยมารับนะครับผม ก่อนอื่นขอใส่ skin ป้อมปราการกันก่อนเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็ตีบวกตามเลเวล แล้วก็เลือกไปที่บอส กล้องโดนนะครับผม แล้วก็ Ranger ชนิดเดียวกัน แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ซึ่งด็อกเตอร์ลีโอนาร์ด โอ้ยไม่คุ้ม แต่ก็ได้อยู่ โอเคครับ ก็หากบเลยล่ะ หาตัว6ดาว ปัญญาอ่อน ยัดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคครับ max 240 เรียบร้อยครับสำหรับบอส CEO เอ๊ะ บอสพุ่มกับนะครับผมขออภัย ก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ID นี้ ต่อไปนะครับผมก่อนจากกันเราไปสุ่มหาฟรีเรนกันดีกว่านะครับผมฟรีเรนอะไรล่ะ ฟิตนะครับผม โอ้โหพูดถูกพูดผิดขอเล่นหอคอยสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วครับแล้วก็ จะได้มีตั๋วกาชาครบ25ใบนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็จะไปสุ่มกัน5รอบสุดท้าย ก่อนอำลาในเดือนนี้นั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ได้นะครับถ้าได้มาทีมผมก็แบบจะ โหดขึ้นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่มี damage ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ โอ้โหเลนล่างรับ damage ไม่ไหวหรือยังไงเอ่ย โอเคครับผม เหลือแซลลี่3ตัวโอเคครับเลนบน2ขาดอีก1มาเลนไหนอีกไหมโอเคครับมาเลนกลางไม่จบแค่นี้แล้วนะครับผม จบไหมเอ่ยจบไหมเอ่ยจบไหมจะจบหรือเปล่า จะจบได้ไหมจะจบหรือเปล่านะครับผม เรียบร้อยครับจบเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับมาสุ่มตั๋วกาชาอำลากันดีกว่านะครับผมสำหรับโคลาโบนี้ซึ่งก็ จะคุ้มค่ากับที่เติมไปหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะครับผม ซึ่งมันเป็นเกมกาชาแบบนี้อยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยจะ โอ้โห ไม่ต้องลีลานะครับถ้าจะมา โอ้ เดี๋ยวก็2ตัวซะหรอก เดี๋ยวก็2ตัวซะหรอก ทำไมทำกันแบบนี้ โอ้โห อุ้ยสวยครับจบครับจบ จบจบนะครับผม เดี๋ยวมีแบบ ลูเดียส2ตรง2ตัวนะครับผม เจอกันนะครับผมทำแน่นะครับผมถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมก็ขอทำการใส่เกียร์ให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เป็นเกียร์ร่ม อ๋อฟิตไม่มีสตันไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นะครับผม รองเท้า36เปอร์แล้วก็ช่องสุดท้ายใส่เป็น ไม่อยากยึดมาจากลูกรักเลยนะครับผม สงสารนะครับ แต่ว่า แร่700เหรอ ใส่ให้ก่อนก็ได้นะครับผมสงสารเด็กตาดำๆไม่ใช่เด็กตาดำๆนะครับเป็ดตาดำๆโอเคครับผมก็ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาก่อนจากกันนะครับผมเดี๋ยวคงจะเอา ฟิตนะครับผมมาแทนฟรีเรนอีกตัวแล้วก็ รูเดียส ก็ เราดูต่อไปนะครับผมถ้าไม่แทนดาวินชีก็คงจะเป็น อาม่านะครับผมก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม